จะเจอรถไฟไหม มีขนมมาให้กินเปล่า อุ้ยตัวนี้นี่นี่ไงไหนนะดมดมถึงรถไฟไม่วิ่งแต่เราวิ่งเองได้นะ ดูเครื่องบินดูเครื่อง
สวัสดี ขอขึ้นไม่ได้
เพื่อนเดินตามน้องภพไปนะอุ้ยลอดอุโมงค์ไปแล้วนะโห คนดูเดินไกลมากเดินตามทางรถไฟ
ห้าหมื่นจังหวัด
ข้ามมาอุ้ยมันพยักหน้ามันพยักหน้าเห็นไหมไอโอเคไหม เออ อุ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องภพอยู่ที่ฟารีนแอนด์กิฟต์คาเฟ่นะคะที่นี่มี
แต่ตอนนี้
อะไรบ้าง
แต่ตอน รถไฟแต่เขาหยุดวิ่งเพราะฝนตก
โอ้ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องภพจะทำอะไร
แต่แต่หนูอยากไปดูก่อนนะหนูอยากลงไปดูตัวรถไฟอะ
เหรอ น้องภพจะไปถึงรถไฟได้น้องภพจะต้องสะกดรอยตามอะไรครับน้องภพจะต้องเดินตามรางรถไฟเพื่อเราจะหารถไฟจิ๋วที่เราตามหานะครับ
ตาม อะไรอะเนี่ย
อุ้ยข้างๆนี้มีบ่อ
ว้าวว้าว
อุ้ยบ่อแม่มดหรือเปล่า โอ้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าน้ำแข็งแห้งใช่ไหมหรือว่าเป็นบ่อแม่มดนะ ไอควันเหรอโอ้โห
เราเดินตามกัน
เราเดินตามกันไปดูซิว่าจะเจอรถไฟไหม
ใช่
มีรางรถไฟแบบนี้เราจะต้องตามหาจนเจอรถไฟแน่ๆเลย
เฮ้ยยังไงโอ้ยสวัสดีเลยเสา
อุ้ยสวัสดีไดโนเสาร์ อุ้ย จะเจอไหมเนี่ยจะเจอรถไฟไหม
ไง
ไหน นี่ไงโอ้โหเขาคุมไว้เพราะว่าตอนนี้ฝนตกใช่ไหม ตอนนี้ฝนตก
ใช่แต่แต่ตรงนี้มันมีนะ
อ่านี่ถ้าฝนตกอ่ะเขาจะวิ่งไม่ได้ ขึ้นไปนั่งเล่นได้เลยลูกขึ้นไปได้เลยแต่เปียกไหม
อืมเบียด
<laughs> ขึ้นไปยืนเล่นก็ได้นะ
ไม่เป็นไรแต่เราจะเดินตามรางรถไฟตรงนู้นไปไปดูกันว่ามันจะไปถึงตรงไหน
จะมีอะไรอีกใช่เมื่อกี้น้องภพเดินไปทางนู้นแล้วน้องภพเดินไปทางนี้ดีกว่าจะไปนั่งตรงไหนกัน
แม่ตรงนู้นทางมันสุดแล้วมันต้องไปทางนั้น
เอาเหรอ
ใช่จิน
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวน้องภพจะไปตั้งต้นที่เดิมใช่ไหมนี่น้องภพดูป้ายนี่มีกรงกระต่ายนกแสนรู้ห้องน้องแมวอะไรเนี่ยมีเยอะเลยอุ้ยมีแมวด้วยนะ คาเฟ่แมวไง ที่น้องภพอยากมาไงอยู่ที่นี่เลย
หนูไปเล่นหน่อย
จะไปเล่นเลยเหรอ
ใช่
แล้วที่น้องภพว่าน้องภพจะเดินไปตามรางล่ะจะไปแวะเล่นกับแมวก่อนใช่ไหม
ใช่
ไปสิไปทางนี้
ไปดูกันว่ามันจะทำยังไงกับหนูอะ
โอ้ยระวังนะระวังลาวานะครับกระโดดข้ามกระโดดข้ามโอ้อันนี้เล่นกับลาวาเลยเหรออันนี้ลาวาเย็นใช่ไหมลาวาไม่ร้อนใช่ไหมครับ
ถอดรองเท้าเหรอ
แล้วก็ระวังน้องแมวออกนะเวลาเปิดประตูแล้วรีบถอดแล้วก็รีบเข้าเนี่ยแมวอยู่ในนี้อู้
ว้า
หลายตัวเลยอุ้ยมาแล้ว
ไม่เหมียว
พอเราเปิดประตูปุ๊บมาแล้ว
น้องเหมียว
เจ้าแมวนี่กี่ตัวน้องภพนับซิมีกี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่สี่
อ้าวมีสี่ตัวอุ้ยมีอยู่ข้างบนอีกไหมเนี่ยน้องภพลองดิสะกดรอยตามบันไดขึ้นไปสิ
ไม่มี
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก
ห้าตัว
โอ้หกนี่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 สองตัวนะข้างบนอ่ะ เขามีขนมขายด้วยลูกถ้าเกิดเราเอามาให้มันมันก็จะมาเล่นนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาดูว่ามีขนมมาให้กินเปล่าพี่ภพเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาหาแล้วบอกว่ามีขนมให้กินไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยตัวใหญ่อ่ะ อุ้ย อุ้ยพี่พลเดินชนไอ้นี่สิเนี่ย ตกใจเลยแมวตกใจเลยมันมีสีน้ำตาลด้วยนะสีดำด้วยนะสีขาวด้วยนะ
มันมองหน้า ฮัลโหล
เขามีกระบอกเอ้ยมีบ้านมันให้มันนอนด้วยนะสไลเดอร์ <laughs> บ้านแมวครับ มันกินปลาลูกเห็นไหมมันเห็นปลาปุ๊บมันก็อยากกินเลย แต่ไปขี้มันก็จะเข้าห้องส้วมตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้คือเข้าห้องส้วม
กินน้ำมันกินน้ำ
อุ้ยน้ำพุอ่ะน้องภพมันกินน้ำอ่ะเจ้าแมวพวกนี้มันจะช่วยเราฟักไข่ทองคำได้หรือเปล่าเนี่ย แมวออกลูกเป็นไรอ่ะ
เป็นไข่เอ้ย
เป็นไข่ <laughs> เนาะ พุงมันป่องเลยใช่ไหมสมมุติว่าเราเอาไข่ทองคำไปให้เจ้าเหมียวฟักมันจะฟักไหม มันจะกินไข่เราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหลืออีกฟองนึงพอดียังไม่รู้จะเอาตัวไหนให้ตัวไหนฟักมีตัวนี้ไหม สนใจนะสนใจนะเอ๊ะกินได้ไหมเนาะ นี่ไงเออพุงใหญ่มากเลยอะ มันเลียปากด้วยน้องพบ มันเหมือนอยากจะกินไข่ทองคำของเราแล้วน่ะเหมือนอยากจะกินไข่ทองคำเราเลยมันเลียปากแผลบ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 เหมือนจะกินได้ไหมอะไรอย่างนี้นี่สนใจนะโอ้ดมดมดมเอ๊ะเอาไหม ไม่เอาแล้วมันบอกว่าเราไม่ได้ออกลูกเป็นไข่นะเราฟักไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าทอดไข่มาให้กินมันจะกินนะมันน่าจะบอกอย่างเงี้ยลูก
แม่ที่ไงมาเล่น
เนี่ย นู่นมันไปขี้นู่นนู่นนู่นห้องส้วมแมวเห็นไหมลูกไปฉี่ไปขี้ในนั้นเอาปลาให้แมวกินเหรอลูกนั่นน่ะเขาเรียกว่าตกแมวเอาปลาไปตกแมวเราจะได้เวลา
อันจะอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินตามรางรถไฟ
ไปหา ใช่ไปเดินตามรางรถไฟอุ้ยมีลูกเป็ดอยู่สามตัวไม่ใช่ลูกเป็ดสิมีเป็ดอยู่สามตัวอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเป็ดหรือห่าน เอาห่านเหรอ
อ้าว มันนอนตาย
อุ้ยไม่ใช่นอนตายแล้วมันนอนเล่นเอ๊ะเจ้าสามตัวนี้มันจะช่วยเราฟักไข่ได้ปะวะ
หรือว่ามันอยู่ในไหนตัว เอ้า
หืม
ทำไมน้ำมันหายแล้ววะ
เอาเหรอควันแม่มดอ่ะ แล้วนี่น้องภพเราจะเอาไข่มาฝากไอ้สามตัวนี้ฟักได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
สี่อ่ะ
เอาไข่มาฝากเจ้าสามตัวนี้ฟักเลยเนาะ
เรามีห้านะ
ดีไหมล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้หนึ่งสองสามสี่แล้วห้าอยู่ไหน อุ้ยนู่นอยู่ในกอไม้
มันนอนตายอยู่นู่น
เอาไข่ฝากดีกว่าไหม
ฝังได้เลย
เอาฝากมันเลยดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันเหลืออีกลูกเดียวแม่กลัวจะไม่ฟักเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีตัวอื่นน่ะที่จะฟักได้อีกหรือเปล่า แล้วเราจะมาตัดสินใจอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเนี่ยเขาเปิดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินตามรางรถไฟไประวังสะดุดนะครับค่อยๆเดิน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เป็นต้นกระบองเพชรเต็มเลย อู้ทะเลทราย
ทะเลทราย
ใช่ไหม
วู้
อุ้ย
เออ
แล้วไปตรงไหนต่อโอ้นี่เรากำลังเข้าป่าแล้วนะครับ ถึงรถไฟไม่วิ่งแต่เราวิ่งเองได้นะ อุ้ยตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้วครับ เราเดินปรากฏรอยตามรถไฟเข้ามาในป่า
เอ้ยป้า
ฮะเราจะดูซิว่าต่อไปมันจะไปเจออะไร
นี่ไงรถที่แข่งรถโกคาร์ท
อุ้ย ปรากฏว่าเจอกองขี้หมา เนี่ยอยู่บนรางรถไฟอี ถึงว่าแม่ได้กลิ่นเฮ้ยมีเครื่องบินผ่านด้วยน้องภพนุ่น นู่นดูเครื่องบินดูเครื่อง
สวัสดี ขอขึ้นไม่ได้
นู่น <laughs> อยู่ใกล้สนามบิน
อันนี้เป็นสนามรถโกคาร์ท
โอ้นี่ไงเราเดินตามทางรถไฟมาจนกระทั่งเจอสนามโกคาร์ทแล้ว
แล้วเราลงไปต่อได้ไหม
ก็นี่ไงเดินได้
ไม่ได้หรอก
รอบนึงอ่ะมันไกลมากเลยนะรถไฟอ่ะ เนี่ยดูสิ
ป้าหนูอยากแข่งเล่นแหละ
หา
ป้ารถเขาอยู่ไหนหมดแล้วอ่ะ
วิน้องภพครับลาวาจะผุดออกมาข้างล่างเปล่าน้องภพห้ามตกนะ ถ้าเอ้ย
ตก เฮ้ยเดินเดินตามรางรถไฟต่อ
แล้วเราเดิน โอเคต้องระวังก้อนขี้หมาให้มากๆวิ
เออป้าเราเดินตามรางรถไฟต่อนะ
เราจะลอดอุโมงค์ข้างหน้าด้วยนะไป เราไปเดินตามรางรถไฟกันต่อดีกว่า เพื่อนๆเดินตามน้องภพไปนะอุ้ยเราจะลอดอุโมงค์แล้วนะครับเพื่อนๆอุ้ย
แต่ ตา
ตืดตืดอุ้ยระวังนะครับ
ไปก่อน
นี่คืออ้าว ไม่รอดเหรอ
เออ
เราจะลอดอุโมงค์ไปแล้วนะ
ป้าไปด้วยไหม
ในอุโมงค์นี้จะปลอดภัยไหม เราจะเจอกับโอ้โห โอ้โห อุ้ยทุกคนทุกคนดูดูหัวแม่ โอ้ เปียกหัวหมดเลย ดีนะมีหมวก นี่ตอนนี้เราเดินตามทางรถไฟออกมาแล้ว เราก็จะ เดินตามรางรถไฟต่อไป เราไม่ได้มาขึ้นแต่เรามาเดินตามรางรถไฟนะคะวันนี้เพราะว่าวันนี้ฝนตก
ดูซิมันจะวนไปทางไหนต่อ
มันก็จะวนน้องภพระวังขี้หมาด้วยนะครับ
เออเออ
เออมีหมาด้วยเหรอ
อยู่ไหนอะ
ตรงนู้นนะมีอยู่กองหนึ่งขี้หมา อ่ะค่อยๆเดินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่รางรถไฟรอบๆสนามโกคาร์ทนะครับเพื่อนๆที่นี่มีสนามโกคาร์ทด้วย
สนามโกคาร์ท หนูยังไม่เคยเล่นแต่ก็อยากเล่น
นี่ เออเนี่ยมันเป็นแบบนี้น้องก็เห็นรถปะ
ใช่ เห็น
ว้าวเป็นไงเท่ไหม
เท่มาก อยากขับ
อยากขับต้องโตกว่านี้นิดนึงเปล่า เราเดินด้วยเท้าเลยนะเพื่อนๆนะ รางรถไฟ
ออกกำลังกาย
โอ้เดินเดินไกลมากตอนนี้ข้ามจังหวัดมากี่จังหวัดแล้วเนี่ยน้องภพ เดินตามทางรถไฟ
ห้าหมื่นจังหวัด
ข้ามมาสี่ห้าจังหวัดแล้วนะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจังหวัด
นี่ เรากำลังจะเดินต่อไป จนกระทั่งถึงภาคใต้น้องภพดูที่ข้างหน้าเรา
ห้าพันเก้าสิบเก้า
เราเรากำลังเข้าใกล้ ภาค อุ้ยขี้หมานะครับน้องภพ
ไหน
เรากำลังจะเข้าใกล้สถานีหาดใหญ่แล้วนะลูกหาดใหญ่คือจังหวัดสงขลานะถึงภาคใต้แล้วนะรู้ไหมนี่ไง
เฮ้ย
และที่สถานีหาดใหญ่มีบ้านน้องกระต่ายด้วยครับ
ที่ไหน
นั่นไงครับไปดูที่อุ้ยมีตัวใหญ่มากอยู่หน้าบ้าน มาแล้วโอ้โหนี่ขี้กระต่ายใช่ไหมถ้าเรามีอาหารให้มันนะมันจะแบบว่าชอบมากมันมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วว่ะดูดิมอมแมมเลยฝนตกมอมแมมกันหมดเลยเปื้อนขี้โคลนอืมใช่หาดใหญ่มีกระต่ายเยอะเลยที่นี่
แม่เราต้องเดินข้ามไปอีก
อาจจะเดินไปอีกโอเค
นี่ไงมันไปถึงรางรถไฟแล้ว
โอ้เรามาถึงที่จุดตั้งต้นของรางรถไฟ
ที่โพส
นี่ไงครับขบวนโบกี้รถไฟที่พาเราไปทัวร์มาทั่วประเทศไทยเมื่อกี้นี้เลยนี่และตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเรามาถึงที่ไหนแล้ว
ประเทศ
นี่ป้ายอ่านป้าย
ประเทศอินเดีย
อ่านป้ายนี่น้องภพพิษณุโลกเห็นไหมที่นี่คือพิษณุโลกแล้วนะ
เอ้ยมันไปต่อได้นะแม่
ถึงสถานีพิษณุโลกแล้วเอ๊ะเรายังไม่เจอตัวที่ช่วยเราฟักไข่เลยงั้นเดี๋ยวไปดูที่มันจะมีกรงอย่างอื่น
เฮ้ยเราเดินไปต่อตรงนี้
ไปต่อตรงนู้นไปดูสิ
เนี่ยรางรถไฟมันยังมี
มันมีนกมีเป็ดมีห่านที่เราจะฝาก
เฮ้ยแต่เราไปทางนั้นมาแล้วนี่เหรอ มันไม่ได้เดินไกลนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงมีนกอยู่แถวนี้อ่ะน่าจิ๊กจิ๊กจิ๊กตรงไหนเนี่ยโอ้ยที่ว่าเดินขึ้นไปข้างบนนี้หรือเปล่าอยู่บ้านบนต้นไม้นี้หรือเปล่า
นู่นไงเห็นกงแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ นี่เราไม่แน่ใจเราไม่ฝากห่านใช่ไหม
หนูตาดี
ไปไปเดี๋ยวไปดูนกแก้วกันก่อนแล้วเดินมาถูกทางไหมเนี่ยทำไมเราต้องเข้าป่าล่ะ
นี่ไง
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าไปเล่นกับน้องได้นะโอเคเนี่ยเข้าไปตรงนี้เลยเข้าไปได้
หนูไม่ไป
ไม่เข้าเหรอแล้วเราจะได้ฝากไข่นกไหม
ว่า
อุ้ย เราจะเอาไข่ภารกิจของเราคือเราจะเอาไข่ทองคำไปฝากมันฟักอะยังไงเราก็ต้องเข้าไปนะไปไหมไป
เฮ้ยบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเสียงดังนิดนึงใช่ไหม
หนูกลัว
โอ้ไม่นิดแล้ว
หนูไม่เข้า
ไม่ต้องกลัว อุ้ยนี่มีกระต่ายตรงนี้ด้วยเห็นไหมมันไม่น่ากลัวมันน่ารักลูกนกอะ
ผมไม่ได้หนูกลัวมันมาเกาะอ่ะแม่
มันก็เกาะนิดหน่อยก็ให้เกาะป๊าป๊าดีกว่าป๊า
ป๊ามันจะมาเกาะหนูไหมเนี่ย หนูกลัว
นี่ไง มาแล้วหืม
โอ้โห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 
หืมหืมหืม
เอ๊ะ
โห นี่ไงนี่ไงมันมารอว่ามีอะไรไหมถ้ามีมันจะมาเกาะแต่เราไม่มีไงเราไม่มีขนมแต่เรามีไข่มาฝากมันฟักใช่ไหม
ป๊าครับ
ฟักหน่อยฟักหน่อยฟักไหมฟักไหมอุ้ยมันพยักหน้ามันพยักหน้าเห็นไหมเอาโอเคโอเคเดี๋ยวให้มันเลยเอาไปนะฝากหน่อยฝากหน่อยเอา
เอาไปครับ
หนี
ทำไม
โอ้ยตาย
ทำไม พอฝากปุ๊บเดินหนี
เหมือนสไปเดอร์แมนเลยอ่ะโอ
เออปีนขึ้นไป
้
ได้ไหมได้ไหมโอเคไหม เออพยักหน้าว่ะพยักหน้าโอเคมันรับฝากแล้วน้องภพ
เฮ้ยหรือว่าจะเอาไปฝากแมวดี
ฝากแล้ว ฝากแมวฟัก
ให้แมวพักเหรอ
เออ
ใช่
อุ้ยแต่น้องปีนกสไปเดอร์แมน โอ้
อะไรอะไร
ตกใจหมดเลย
โอ้จะต้องดังอะไรเนี่ย น่ารักเนาะเสียงดังมากด้วย อุ้ยหืม
กลับไปเล่นกับแมวต่อ
จะไปเล่นกับแมวต่อเหรอ
ใช่
อืมน้องภพนับนกที่มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเราเสร็จภารกิจละฝากนกมันฟักเรียบร้อยแล้วเราออกกันดีกว่าอ๋อกระต่ายนี่ไงลูกเอาแครอทให้กระต่ายดีกว่าไหม มันไม่แบบ เอาไหมเอาแครอทให้กระต่ายไหมน้องภพ หรือจะให้กินนิ้วแทน
จะให้กินหมา ให้กินนิ้ว
จะให้กินนิ้ว
จะให้กินไข่ดอด
นี่มีตรงนี้อีก อุ้ยอุ้ยเสียงดังมากเลยอะ ไอ้สองตัวนี้น่าจะเป็นนกหงส์หยกปะหรือว่านกแก้วไม่รู้เนี่ยเนี่ยเลิฟเบิร์ดไหมน้องภพ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เอาแครอทให้กระต่ายกันมันจะมีบ้านหลังโน้นน่าน่าเอ็นดูมากเลยไอ้ตรงบ้านหัดใหญ่อะกระต่ายมันชอบกินแครอทไอ้ถุงนั้นเก็บไว้ไปบ้านหัดใหญ่ดีกว่า
เนี่ย เอาไป อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่คือบ้านพิษณุโลกโอ้กระต่ายกินใหญ่เลยงำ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 
ไปดูน้องเหมียวกัน
น้องภพจะมาเล่นแมวอีกใช่ไหมครับไม่เอาขนมมาให้มันเหรอเผื่อมันจะคายไข่สมบัติให้เรานะ
เอา คิดได้เอ้ยมันมาแล้วนะมันมาแล้วน่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านแมวแต่ว่ามันมีแมวตัวนึงโอ้โหสองตัวเลย ต้องเข้าไปจับมันก่อนก่อนที่มันจะออกมานะกลัวแมวออก เดี๋ยวเราจะเข้าไปหรือป๊าป๊าอุ้มมันเข้าไปข้างในก่อนเอออุ้มมันไปก่อน เออเข้าไปในโน้นเอออย่าเพิ่งออกมานะ
ดูไปหนึ่งครับ
ป๊าป๊าอุ้มมันไปก่อนนะเออโอเคไปน้องภพเข้าไปลูกไป แล้วรีบเข้าเลยรีบเข้าเลยเอาขนมมาล่อแล้วนี่ไงเรามีขนมมาให้แล้วนะไปเอาเอาขนมแมวเลียให้มันไหม ไป
เนี่ยมันจะเลียใช่ไหม
โอ้ครบไหมครบไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะเลียเพราะมันเป็นขนมแมวเลีย <laughs> พอเราให้ขนมแมวเลียแล้วเนี่ย
ป๊าป๊า
เดี๋ยวแมวมันจะต้องบอกแน่ๆเลยลูกว่ามันจะมี
ป๊าป๊า มานี่ก่อน
สมบัติไข่ไหมมีไข่อะไรอีกไหมอยู่ในนี้มีของเล่นอะไรที่จะให้เราเนาะไม่แน่นะนี่นี่มาจ่อใหญ่เลยพอเห็นถุงขนมอ่ะเป็นยังไงอู
ลองดูก่อน้อ่ะแค่นี้ก่อน
อ่ะลองหน่อยนึงก่อนอ่ะกินไหม
งับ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 
เงียบเงียบเงียบอืมอร่อยเลย
เห็นมันเลียไหม นี่หน่อยเนี่ยปึ๊บนี่หน่อยลูกเออเนี่ย
เออให้มันเลียถนัดถนัดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อยู่
เอ้ยมันอร่อยเลยเห็นไหมขนมแมวเลีย
ดูตัวนู้นดิดูหน้าตาหน่อย
ไหนไหนกินยัง โอ้โหกินอร่อย
หมดแล้ว
นะหมดแล้วเหรอ
มากเลยอะกินอย่างไวปั๊บปั๊บปั๊บเลย นี่เรากำลังจะติดสินบนแมวนะเราจะถามแมวว่ามีทางไปหาไข่สมบัติไหมอยู่ตรงไหนบอกเราด้วยนะเออไอ้ตรงนั้นก็กิน
ให้มันเลียก่อน
เงียบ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 
ก็ให้มันเลียช้อนด้วย
เจ้าเหมียวเจ้าเหมียวรู้ไหมว่าไข่สมบัติไข่อยู่ตรงไหนมีไหมเจ้าเหมียวรู้เปล่า
ปลาจ๋าไปให้ตัวนั้นบ้าง
แมวแมวมีของเล่นให้เราไหม เงียบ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 เออมันอร่อยนะน่ะเจ้าแมวมันจะให้ของเล่นเราไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยไข่อะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
เฮ้ยป้าฟากรมันเจอใครแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย เฮ้ย
เราแกะดูไหม
นี่มันเป็นของเล่นที่เจ้าแมวเหมียวให้ขอบคุณเราแน่เลยอะที่เราเอาขนมแมวมาให้อุ้ย
เฮ้ย
มีอะไรอยู่ข้างในด้วย ไหนขอดูซิข้างในอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นลายแทงสมบัติอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะ
โอ้
เพื่อนๆอ่านว่ายักษ์ น้องภพจะเอาแครอทไปให้กระต่ายที่บ้านหาดใหญ่ก่อนใช่ไหมอุ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่แบบว่ามหึมาตัวใหญ่มากๆเลยครับบ่อเขาลึกมากเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูแครอทเอ้ยไปดูกระต่ายที่บ้านหาดใหญ่ตรงนู้นโอ้ยมันเริ่มมีฝนปล่อยๆแล้วอะมาแล้วโอ้อ่ะอ่ะอ่ะให้ตัวละชิ้นเลยลูกอุ้ยมากันเต็มเลยอะหิวเหรอ
ให้ไอตัวไหน
บางตัวก็มีเลือดอะ
อืม
โอ
อย่านะ
้กินกันใหญ่เลย มันไปหลบฝนกันใต้หลังคานู่นโถทั้งเขาก็ให้อาหารเป็นเวลาหรอมั้งโอ้ยมันกัดกันอืมบางตัวก็กัดกัน กัดกันแบบว่าขนกระจุยเลยอ่ะอืมนี่แหละนี่แหละกระต่ายเป็นอย่างนี้แหละลูกโอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันลูกเดี๋ยวร้านก็ปิดหนึ่งทุ่มเลยอ่ะโอ้โหเรามาเย็นนะเนี่ยเราไม่รู้เนี่ย